สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว KSR ตัวเก่านะครับ สตาร์ทเท้านะครับ เครื่องเงียบนะครับ ภาษี 68 เอกสารครบโอนนะครับ ยางดอกเยอะนะครับ ของเดิมครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรก สียังถือว่าโอเคอยู่นะครับตำหนิก็จะมีตรงนี้ รอยล้มหน่อยหนึ่งแล้วก็อันนี้เจ้าของน่าจะพ่นสีทับมา เป็นคราบสติกเกอร์นะครับ ยางหน้าดอกเยอะ โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่ ของครบนะครับคาบูหม้อกรองนะครับ ไม่ได้ถอดรื้อนะครับ ไมล์ 35,652 กิโลนะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน นะครับ เดินเบานิ่งนะครับ อันนี้ท่อผ่าเงียบนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ ผ่าย่นนะ นี่ เครื่องเงียบมาก ไฟเลี้ยว สูง ต่ำ สูง ต่ำ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเบรก มีไฟหรี่อยู่นะ ไฟเบรก แต่ นี่นะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวมาฟังรอบเบิ้ล นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อ 092-761-2838 นะครับ 38 BIKE นะครับ ดูรถได้กองสลากนนทบุรีครับ ขอบคุณครับ